และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีการสรุปสถานการณ์สาธารณภัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ2อำเภอค่ะว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตนะคะเตือนพื้นที่เสี่ยงค่ะให้มีการเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากค่ะ นายวีรวัฒน์สิริคุณพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาได้มีการสรุปสถานการณ์ภัยของจังหวัดยะลานะคะเมื่อวันที่
ครับ
3 พฤศจิกายน 2565 พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะมี 2 อำเภอ 3 ตำบล 10 หมู่บ้าน 181 ครัวเรือนจำนวน 644 คนถนนรวม 5 สายนะคะก็คือที่อำเภอเบตงค่ะมี 2 ตำบลด้วยกันก็คือตำบลตาเนาะแมเราะแล้วก็ตำบลยะรมหมู่4 หมู่บ้าน 12 ครัวเรือน 46 คนส่วนที่อำเภอบันนังสตานะคะก็คือมี 1 ตำบลด้วยกันแล้วก็มี 6 หมู่บ้าน
ครับ
165 ครัวเรือน 580 คนถนน 5 สายน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน 56 หลังถนนได้รับความเสียหาย 8 จุดด้วยกันมีดินถล่มนะคะทับเส้นทาง 1 จุดไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตค่ะ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก็ได้มีการสรุปเหมือนกันนะครับเรื่องของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ1 อำเภอ 1 ตำบล 5 ชุมชน 34 หลังคาเรือนนะครับได้แก่ชุมชนกาโปะนะครับกิโลเมตรที่ 3 เกิดเหตุดินสไลด์ทับถมนะครับถนนสายสุขยางชุมชนกุนง กระจองนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับเข้าท่วมหมู่บ้านจำนวน 23 หลังนะครับแล้วก็ชุมชนสโมสรซอย 3 น้ำท่วมหลากเข้าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนจำนวน 5 หลังครับชุมชนตันวีระครับน้ำท่วมหลากบ้านเรือนพี่น้องประชาชนจำนวน 4 หลังชุมชนตลาดสดนะครับหรือว่าซอยป้าอ้อมนะครับน้ำหลากเข้าท่วมหมู่บ้านนะครับจำนวน 2 หลังทางนี้นะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว